คุณหมอคีคุณหมอคีที่ห้องครัวครับ
ขณะนี้เกิดคุณหมออัคคีที่งานรักษาความปลอดภัยอาคารมูลนิธิชั้น1ผู้แจ้งนางสาวณัฐิการจันหอมเบอร์โทรเบอร์ 0917745635 ค่ะ
เหตุเกิดตรงไหนครับ
ที่ห้องครัวเลยครับตรงนั้นนะครับ
อ๋อดับหมดแล้วเนี่ย ตรวจสอบพื้นที่แล้วครับไฟดับแล้ว สามารถเข้าทำงานได้ตามปกติครับ
สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ถังดับเพลิงซึ่งมีอยู่4ขั้นตอนด้วยกันดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่1ก็ บิดสลักไปข้างหน้านะครับ1ครั้ง แล้วก็ดึงออก ขั้นตอนที่2ใช้มือจับแล้วก็ปลดกระบอก ออกแล้วก็ เตรียมพร้อมที่จะฉีดขั้นตอนที่3ใช้นิ้ว4นิ้วเรียงชิดติดกันสอดเข้าไปใต้คันบีบแล้วก็ใช้อุ้งมือ กด แล้วก็ขั้นตอนที่4ส่ายไปที่เป้าหมายซ้ายขวาตามที่ มีไฟลุกเพื่อดับไฟ4ขั้นตอนจำง่ายๆครับดึงกดปลดส่าย ดึงสลัก ปลดกระบอก กด สาย